แบบยาวๆนานๆไปเลยครับ วันนี้วันเสาร์ซะด้วยครับสมาชิกเริ่มจะน้อยลงน้อยลงมากๆเลยนะ เอาหมุนมาเลยครับหมุนมาเลยฮะไม่เหมือนเมื่อวานแล้วครับใหม่พัชรี เอาเบอร์สองบนขวาครับพี่จ๋าบนขวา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  เอารอบไปครับเรียนเชิญครับยินดีต้อนรับมากๆครับวัยรุ่นที่เข้ามาถึงเราเนี่ยฮะสมาชิกที่เข้ามาถึงเราได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับเรียนเชิญครับซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านหน้า ความสบายได้แมนด้านหน้าได้เลยนะครับอย่างว่างครับรอบต่อไปครับยังว่างยังรอยังคอยกันอยู่ มีบัตรมีตั๋วเราขึ้นมาเลยครับรอบนี้ครับ สังสรรค์ความสนุกสนานกันแบบยาวๆนานๆเลยครับ ว่าไงเธอสาวสวยเสื้อดำมาซื้อบัตรหรือยังสาวสวยเสื้อดำเนาะ เสื้อสาวคนน้องเสื้อดำซื้อบัตรหรือยัง เธอนั่นแหละเธอนั่นแหละมึงนั่นแหละซื้อบัตรหรือยัง วันนี้แต่งตัวเปรี้ยวมากๆเลยนะเนี่ยมีการโชว์ไหล่ด้วย ใส่เสื้อเปิดไหล่มาด้วยวันนี้นะ